ฉันนะคะเป็นคนหนึ่งนะคะที่ผมนี่ร่วงเยอะมากนะคะยิ่งเวลาสระผมหรือหวีผมเนี่ยนะคะผมนี่ร่วงออกมาเป็นจุกๆเลยค่ะเยอะยอะจริงๆใช้มาหลายยี่ห้อแล้วค่ะใช้เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ร่วงตลอดนะคะจนลูกสาวแนะนํานะคะให้มาใช้ผลิตภัณฑ์ของไลโอตั้งแต่ใช้ไลโอมาได้่ยนะคะผมนะคะรู้สึกได้เลยว่าร่วงน้อยมากและผมนะคะแข็งแรงมากนะคะแล้วก็ไม่มีอาการคันบนศีรษ ตอนที่ซื้อไลโอมาก็คิดอยู่เหมือนกันว่าจะใช้ดีจริงไหมเมื่อก่อนเนี่ยเส้นผมเนี่ยจะร่วงตามพื้นบริเวณบ้านแทบทุกจุดเลยเอาได้มาใช้ไลโอปัญหาเส้นผมดุดร่วงก็หมดไปเลยค่ะต้องไลโอเซ็ตนี้เลยค่ะเอาอยู่แน่นอนค่ะมีทั้งแชมพูครีมนวดและแฮร์โทนิกที่จะช่วยบำรุงเส้นผมให้แข็งแรงยิ่งขึ้นเรามาใช้กันดูนะ,ะการใช้กำเนิดพลอ,อยไลโอกำเนิดผม